5ออเดิร์ฟบอลโลกในวันนี้มีคู่ไหนน่าไปบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ ถอดสมองแล้วโยนทิ้งไป พอวันนี้พลกาบอลจัดมาแล้วครับ ก็กล่าวทักทายสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาบอลครับ โอ้โห เรียกได้ว่าผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ครับใครที่ตามผมไปเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เข้ามาเต็มๆครับถึง 4 ตัวเลยทีเดียว ตามนี้เลยครับ ส่วนในครอบครัวครับไม่ว่าจะเป็นชุดคอลเลกชันครับหรือตูวีที่ผมวางมาให้เนี่ยและแนวทางหนังสดครับเรียกได้ว่ามาเกือบครบเกือบเต็มกันเลยทีเดียวครับเอาละครับวันนี้ครับผมก็มี5ออเดิร์ฟครับมาฝากพี่ทุกท่านเดิม จะมีคู่ไหนบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเข้ามาฟังกันในคลิปได้เลยครับออเดิร์ฟแรกนะครับคืนนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างฝรั่งเศสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางยูเครนคู่นี้ทั้งเรื่องเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เลือกไปฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างฝรั่งเศสได้เลยครับต้องบอกอย่างนี้เลยว่าผลงานฝั่งเจ้าบ้านครับ2นัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยถือว่าทำได้ไม่ได้แย่สักไหร่ครับด้วยการเก็บชนะมาได้1นัดและหลุดเสมอไป1นัดส่วนทีมผู้เยือนครับอย่างทางของยูเครนเนี่ยเรียกได้ว่า2นัดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลย เก็บชนะได้ทั้ง2นัดเลยทีเดียวครับเอาละครับถ้าดูจากผลงานครับก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่แต่ถ้าดูที่คุณภาพนักเตะครับก็บอกว่าทางของฝรั่งเศสเนี่ยยังดูเหนือกว่าค่อนข้างมากครับไม่ว่าจะเป็นทางของเอ็มบัปเป้เดมเบเล่กองเต้ครับเรียกได้ว่าคุณภาพนักเตะของพวกเขาเนี่ยยังดูเหนือกว่าทางของยูเครนค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของฝรั่งเศสได้เลยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดิร์ฟที่2ในค่ำคืนนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างอังกฤษครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางเซอร์เบียคู่นี้ถ้าเลือกเนี่ยผมแนะนำเลยครับให้เลือกไปฝั่งเจ้าบ้านอย่างอังกฤษได้เลยต้องบอกว่าผลงานฝั่งเจ้าบ้านครับของอังกฤษเนี่ย2นัดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับสามารถเก็บชนะได้ทั้ง2นัดเลยและยิงประตูรวมกันเนี่ยไปถึง8ประตูเลยทีเดียวครับส่วนที่ผู้มาเยือนครับอย่างเซอร์เบียเองเรียกได้ว่าผลงานก็ไม่ได้แย่ครับเก็บชนะไปได้1นัดและหลุดแพ้ไป1นัดเอาละครับกระแสเชิงลึกหรือตลาดหลักทรัพย์คู่นี้เองเปิดมาครับให้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างอังกฤษเนี่ยเป็นต่อถือว่าไม่ได้แรงเลยเพราะฉะนั้นครับถ้าดูจากผลงานและคุณภาพนักเตะครับไม่ว่าจะเป็นทางของดีแคลไลท์บูโยโกซากาเฮอริเคนหรือทางของแรดฟอร์ดเรียกได้ว่าคุณภาพเกมรุกเนี่ยค่อนข้างจัดจ้านเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของอังกฤษได้เลยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดอร์ที่3ในค่ำคืนนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างไอร์แลนด์ครับเปิดบ้านพบกับทางของโปรตุเกสคู่นี้ครับทั้งเลือกเนี่ยผมแนะนำให้มองไปที่แดนเหนือได้เลยครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าผลงานฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างไอร์แลนด์เนี่ยไม่ได้ดูแย่เลยครับใน2นัดที่ผ่านมาเนี่ยเก็บชนะมาได้1นัดและหลุดแพ้ไป1นัดส่วนที่ผู้เยือนครับอย่างโปรตุเกสเนี่ยเรียกได้ว่าใน2นัดที่แล้วเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีอยู่ครับด้วยการเก็บชนะมา1และหลุดเสมอไป1ครับเอาละครับกระแสเชิงลึกหรือตลาดหลักทรัพย์คู่นี้เองเปิดมาครับให้ทีมผู้เยือนเนี่ยเป็นต่ออยู่พอสมควรคู่นี้ครับถ้าดูจากผลงานอ่ะผมต้องบอกว่าทางของโปรตุเกสเนี่ยอาจจะดูเหนือกว่าไม่มากก็น้อยครับแต่ถ้าวัดกันที่คุณภาพนักเตะครับเรียกได้ว่าทางของโปรตุเกสเนี่ยถือว่ายังดูเหนือกว่าค่อนข้างมากเลยไม่ว่าจะเป็นทางของวิตินยาเบรนโดและก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับแต่ผมมองว่าทางของไอร์แลนด์ครับที่เล่นในบ้านไม่ได้กินง่ายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นครับแนะนำให้มองไปที่แดนเหนือเดียวครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดอร์ที่4ในค่ำคืนนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างมอลโดวาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางอิตาลีคู่นี้ทั้งเลือกเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เลือกไปฝั่งทีมผู้มาเยือนอย่างอิตาลี ได้เลยครับต้องบอกงี้ครับว่าผลงานฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยอย่างมอลโดวาเนี่ย2นัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หลุดแพ้ไป1และหลุดเสมอไป1ครับต่างกันที่ผู้เยือนครับอย่างอิตาลีเนี่ยที่เรียกได้ว่า2นัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเก็บชนะจากทางของเอสโตเนียเนี่ย3-1และเก็บชนะจากทางของอิสราเอลเนี่ยถึง3-0กันเลยทีเดียวเอาละครับคู่นี้นะถ้าดูจากกระแสเชิงลึกหรือตลาดหลักทรัพย์ด้วยผมมองว่าไม่ได้แพงอะไรเพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของอิตาลีได้เลยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดอร์ที่5ในค่ำคืนนี้ครับผมจะวางไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ถ้าถูกใจจัดขัดใจสวนก็ได้เลยครับเอาละครับก่อนจากกันไปครับพี่ๆคนไหนครับที่มองหาแนวทางเพิ่มเติมหรือชื่นชอบในผลงานของผมและอยากได้แนวทางที่มากกว่านี้ผมขอเรียนเชิญเลยครับเข้ามาในครอบครัวผมไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นโครงการหรือ VIP ครับผมและพี่ๆเราเซียนในครอบครัวนะครับจะจัดให้พี่แบบเต็มระบบกันอย่างแน่นอนเอาละครับเพียงปัดขวาใต้โปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่เพิ่มเพื่อนและเข้ามาในครอบครัวเดียวกับผมได้เลยครับเอาละครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ